เสร็จแล้วเรือนหอหลังโตแดนแพตตี้เรียบหรูมินิมอลน่าอยู่ทุกโซน สร้างเสร็จย้ายเข้าอยู่แล้วจ้าสำหรับเรือนหอของคู่รักกสุดฮอตแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลิน จูงมือเข้าประตูวิวาห์ทั้งคู่ก็เดินหน้าสร้างรังรักกันต่อเนื่องและคอยอัปเดตภาพให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่แถวสายไหมและได้ทำการดูฮวงจุ้ยไว้ตั้งแต่ก่อนก่อสร้าง พร้อมกับใช้คอนเซปต์การตกแต่งคือโล่งโปร่งสบายใกล้ชิดกับธรรมชาติ และทั้งหมดก็เกิดจากการตัดสินใจร่วมกันของทั้งคู่ ล่าสุดแดนแพตตี้ได้ทำคลิป home tour บ้านแดนแพตตี้เสร็จแล้วค่ะ เอาเป็นว่าจะสวยหรูและน่าอยู่ขนาดไหนไปชมเต็มๆกันเลย